ขึ้นถ้าเกิดพูดถึงหมอลำอ่ะขึ้นหมดเลยจริงๆของพี่อ่ะ
เหรอ ครูท่านบอกว่า ครูท่านบอกว่าหน้าตาหน้าตาเหมือนมนแคนแต่ว่าเสียงไม่ไม่เหมือนแบบว่าครูเลยให้คำแนะนำว่าแข่งรอบต่อไปให้เอาเพลง
อืม
ของพี่ไหมไทย
อ๋อหมายถึง
ใช่ น่าเอาแปลว่าเสียงเรากว้างกว่า
อ่า
เสียงเราเหมาะกับเพลงที่ พวก
ไม่หรอก
เสียงเรากว้าง
เท่าที่ดูอ่ะอย่างครูที่เขาคอมเมนต์ส่วนใหญ่อ่ะ
อืม เออ
คอมเมนต์ดูนิกกี้เหมือนหน้าตาจะไม่ใช่เชิงหมอลำแบบคืออาจจะหน้าตาอันนี้ไม่ได้ชมอาจจะแบบหน้าตาดีไปหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย ครับผมครับผมครับ
หมอลำวาไรตี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไปแนวแบบไปแนวแบบ
รถแห่อย่างงี้นะ
ไปแนวแบบหน้าตาอินอินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสากลกว่าอะไรอย่าง
ลองเพลงแบบ
เฮ้ย
นี้น่ะประมาณนั้นน่ะ
ลองเพลงแบบรถแห่
เพลงสากลนครแน่เลยอ่ะ
ไม่ไม่ใช
เพลงสากล่ เอาไม่ไม่ไม่ตบมุกเลยไม่ตบมุกเลย
ไม่รู้ ไม่ไม่แต่ถามความรู้สึกหน่อยตอนที่ครูเขาคอมเมนต์ว่า กลับไปทำงานเหมือนเดิมเถอะมันจะมีใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่มีมี
เออ รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงหรือว่าชินแล้ว
ผมผมก็ยังสู้เหมือนเดิมเพราะว่าผม ผมทั้งรับราชการหมดต้องจะ คือเอาใจช่วงวันเสาร์อาทิตย์พอครับ แบบว่าให้มันได้ทั้งงานราษฎร์และงานหลวงนี่
อ๋อแต่ราชการก็คือยังชอบอยู่ยังรักอยู่ยังรักอยู่
ยังยังชอบอยู่ครับยังรักอยู่ใช่ครับยังรักอยู่
เพราะว่าเราเคยเจอวิกฤตตอนโควิดมาใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เพราะตอนนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึง
มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมจะลาออกตอนนั้นเนาะ
ตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจ จะลาออกไปเลยใช่ไหม
จะลาออกไปเลยว่าช่วงนั้น
ไปทำอะไรตอนนั้นที่จะลาออก
เหมือนเราไป เหมือนเรามีสัญญากับ แบบว่าค่ายค่ายเพลงค่ายหนึ่ง
อืมอืม
ค่ายเพลงค่ายหนึ่งก็กะว่าจะไปลุยเต็มที่อะไรเงี้ย
อ่า
มาเจอโควิดปุ๊บ
มันก็เลยนิ่งเลย
นิ่งเลยก็ผมก็จะเอาก็เลยก็เลยเอางานไว้ก่อนตอนนั้นครับ
อืม มีสองงานก็ดีแต่ว่าถ้ามัน
งานไว้ก่อน
มันรุ่งมันก็คงจะมีสัญญาณนั่นแหละรุ่งอะเนาะตอนนี้มันยังไม่นั่นก็
เฮ้ย มีสัญญานี่คือครับ เอาปุ้ยยานทิพย์
คือถึง ไม่ใช่ หมายถึงถ้ามันรุ่งคือจะต้อง stable ก่อนไง
ใช่ใช่พี่ใช่ครับ
ให้แบบให้มัน stable ก่อน
แบบให้ยุคการเมืองแบบว่าให้
ให้มันคงที่ก่อนอันนี้การเมืองก็ไม่นิ่ง
พวกการเมืองมันมันนิ่งก่อนนะพี่นะ เฮ้ยพี่
คนก็ยังไม่นิ่งด้วยนะ
เฮ้ย
คนก็ยังไม่นิ่งนะกระปุกว่าไหม
พี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่อย่าไปหาแนวร่วมดิพี่อย่าไปถามพี่ปุ๊กเดี๋ยวไม่เอาดิ
จบเลยการเมือง
ไม่อันนี้พี่หาแนวร่วมพี่หาแนวร่วม
การเมืองอะไรอ่ะ
เออเออ
ก็อย่างนี้ตั้งแต่ยุคไหนแล้วเนี่ย
ไม่ พวกเศรษฐกิจมันไม่นิ่งไงก็เลยประมาณว่า
มันนิ่งได้แล้วล่ะเศรษฐกิจก็ดี ค่าไฟก็ลง น้ำมันก็ลง
อ๋อนั่นไงพี่ปุ้ยนิ่งแล้วพี่ปุ้ยนิ่งแล้ว
เงินเดือนก็สูง ไข่ไก่ลงตัวนี้แบบแผงแล้วห้าสิบบาท
เอาเหรอ
เขากำลังสัมภาษณ์หมอลำอะไรไปไปลงที่ไข่ไก่
อันที่พูดมานี่เหรอ
ไม่บอกเศรษฐกิจการเมืองไง ตอนนี้คือคนแบบ
อ๋อ
เอาแล้วบัดนี้
อู้ฟู่
เอาเอาหน้าเอา
ไป
ตั้งโรงงาน
หน้าเอาหน้าพี่ปุ๊กหน่อย
ไป
กันใหญ่
ขอแพนหน่อยขอแพนหน่อยขอแพน
การเมือง
โอ้
หน่อย
เออ
ค่าแรงขึ้นวันละหกร้อยห้าสิบ
อืม
เฮ้ยจริงเหรอ
ที่ไหนเนี่ยพี่ปุ๊ก
คว้าหน่อยเงินดิจิตอลคว้าหน่อย
ได้จริงใช่ไหมเงินหมื่นเนี่ยได้จริงใช่ไหม
อุ้ย
อย่าถามว่าได้จริงไหม
ไปโน่นแล้วไปถึงเรื่องการเมืองแล้ว
หมอลำหมอลำหมอลำวนกลับมาหมอลำก่อน
อันนี้ก็
อันดับแรก
พี่ปุ๊กเข้ามาในการเมืองน่ารัก
โดนแน่
เออเข้ามาเข้ามาเนี่ย
น้องตา
สุดท้าย
ส่งไลน์ไปหาพี่ถามว่าจะได้เงินดิจิตอลจริงไหมครับด้วย
สุดท้ายก็ เอามะนาวไปกินเด้อพ่อแม่พี่น้อง มะนาวหลายโพดเลยอยู่สวน
นี่ไง ให้ commentator ชยุทธ
เลือดค่ะ
เงินเลย
นี่พูดเรื่องพี่นิกกี้เลย
โคตรโถ
ได้จริงๆหน่อยเนาะ
ไปกันเด้อ
อ้าวแล้วที่บอกว่าจะไปออดิชั่นอีกอีกห้าคนเนี่ยไปเมื่อไหร่
โอเค
ชั่นออดิชั่น
สิบคนคัดเหลือห้าคนเดี๋ยวเขาจะแจ้งครับผมเขาแจ้งส่วนตัวนะเขาไม่ลงเพจ
อืม เอาเหรอ
ครับ
อ๋อก็ต้องรอไปก่อน
เขาเขามันแข่งครับ แข่งบนเวทีใหญ่นะมีคนบูลลี่ตลอดอ่ะดูจริงเอาจริงเอาจริง
ดูออกเหรอ
อะ
ดูออกเหรอ
ดูออกหมดละใส่แมสเขาเห็นปากเหมือนเดิมเลย
ชัดเจนขนาดนั้นเหรอ
ถ้าเกิดว่าเข้าห้าคนนี่จะได้อะไรนะ
มีซิงเกิลของตัวเองครับ
อ๋อ
ครับ
โอ้ย
แต่
ให้เลือกเอาระหว่างเข้าห้าคนกับไปน้ำพองเลือกอะไร
เอาแล้ว ในใจอยากได้สอง
ก็ได้คนเฮาไม่ใช่ลูกรักพระเจ้า มันต้องมีวันที่แย่บ้างแหละเลือกเอา
หารักพ่อ
ก็ยังคิดอยู่นะว่า ถ้าเราไปอยู่นู่นแล้ว แล้ว แล้วนายไม่ดีเท่าพี่ปุ้ยอ่ะ
เบยนี่อวยนะเนี่ยนี่มีการอวยนะเนี่ย
เออ นายที่ไม่เข้าใจลูกน้องผมก็จะอยู่นี่ต่อก็ได้นะ
ไม่พี่ถามว่าจะไปน้ำพองหรือจะติดอันนี้
จะติดอันนี้ครับ
อ๋อโอเค
ครับ
บันทึกไว้แล้วนะคะ
อะไรนะคะ
บันทึก
ไม่
เดี๋ยวหนูจะโทร
จอบจอบจะให้เราอยู่ตลอดจอบจะให้เราอยู่ตลอด
ประสานทางน้ำพอง
ในส่วนของหัวหน้าถ้าอันไหนที่มัน เจริญรุ่งเรืองก็ไม่ห้ามค่ะ แต่ว่า
รุ่งเรืองทั้งสองอย่างเลยค่ะ
เออรุ่งเรืองทั้งสองอย่าง
แต่ให้เลือกระหว่าง ได้ไปน้ำพองกับไปไม่ได้
ไม่ต้องเลือกได้ไหมล่ะ
เอาไม่เลือกสักอย่าง
ไม่
สาธุ เอา ไปแล้วนะเหนื่อย
เอาฝากติดตามมีช่องติดตามไหมคะ
โอเคขอบคุณมากครับ
อันนี้คือแบบสดเลยเหรอคะ ไม่ใช่ใช่ไหม ไปตัดออกเลยนะ
วิดีโอ
เดี๋ยวเขาหาว่าเราทะเลาะกัน
โอ้
ไม่เขาไม่ได้เรื่องอะไรเขาชอบเรื่องดราม่า
เดี๋ยว ฝากติดตามทาง ทางค่าย หมอลำค่ายหนึ่งครับ
อืม
อันนี้ดีกว่า
เปิดเผยยังไม่ได้
ยังไม่ได้ใช่
ไม่แต่เขาก็รู้นี่ว่าตัวเองไปออดิชั่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงอืม
ใช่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  อันนี้ไงพูดเองเลย
เออ ก็ดูกันอยู่
ทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
เออก็ก็โปรโมทช่อง ก็โปรโมทหมอลำ
ช่องพี่โจยมนินด้วย
อ่าอ่าโปรโมท
พี่โจยมนิน
อ่า
นะครับ
ต้องติดแท็กด้วยใช่ไหม
โจยมนินสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะ
อืมอืม
ไม่ขออะไรมาก ขอให้ตารางเวรออกก่อนวันที่ยี่สิบ
อุ๊ย
ขอให้สิ้นเดือนส่ง
นิกกี้พี่ขอด้วย
เวรเบิกให้เรียบร้อย
พี่ขอด้วย
ยอดยอดยา
วันที่สามสิบเอ็ดยอดยา
ใช่
ยายอดยาด้วย
วันที่สาม
บันทึกมันบันทึกไว้ไงคะ
เฮ้ยแต่นิกกี้ทำเยอะจริงๆนะ
เออ
สามสิบเอ็ดยอดยาแล้วก็แล้วก็นวดด้วยนะ
พี่ตัดออกอากาศไหมเนี่ย ออกอากาศใช่ไหมเนี่ย
ออกอากาศ
ได้ใช่ไหมโอเค
ตัดไม่มีตัด เอาไปเลยพี่ปุ๊ก
นึกว่าตัดทิ้งนึกผมว่าตัดตัดผมว่าตัดทิ้งไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่ทำเยอะนะ ทำเยอะ
ขอขอแค่เนี่ยเรื่องเวรนี่แหละ
ตัดออกอากาศ อ๋อโอเคโอเค
เออเออ
ตัวชี้วัดยอดยายอดนวดเบิกค่าเวร
อืม อืม
โอเคครับ
ทำเยอะเลยเนี่ยไม่เป็นไรนิกกี้นิกกี้ก็ถือว่าแบบเป็นประสบการณ์ก่อนที่ตัวเอง
เมิดเมิดเมิดแล้วก็เมิดผมผมอยู่นู่น
อะไรเบิร์ดอะไรเบิร์ดอะไรเบิร์ด
เมิดเมิด
เบิร์ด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 
เออไม่ใช่เมิดซาลิกเหรอ
ฮะ อะไรพูดเรื่องอะไร
ฝึกซาลิกครับผมผมต้องอยู่แลบเอ็กซเรย์ใช่ไหมช่วย
เบิร์ดเขาเขาจะ standby ตรงนี้ให้เขาบอก
มาอ๋อ
อ๋อก็จะช่วยงานพี่ไง
อ๋อคือเมิร์ด ไม่ได้พูดถึงคนไปฝึกเมิร์ดแต่พูดถึงหน้าที่ที่เขาต้อง standby
เออ เขาจะมาแทนแทนกลุ่มเบิร์ด
standby ห้องพี่ด้วย พี่จะไม่อยู่
นั่นไง ผมเลยทำอะไรให้พี่ทีนี้สแตนบายของพี่คืออะไร
ก็ไปประจำห้องพี่ด้วย
จะกลับแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อยากอยากไปชมห้องอันนั้นจะไม่เป็นไรค่อยชม
โอเค นี่ไงล่ะเขาจะเอาคลิปพี่ด้วยด้วยแล้วก็เดินเดินตามด้วย
อ๋อ จะไปเหรอ
ไปไหน
ไปชมห้องเหรอ
เดินตาม
พี่ไม่
ได้อยู่
เดินตาม
ไปรับหลานเหรอ
ก็อยากไปรับหลานอยู่แต่ไม่เป็นไรไม่ไปกัน
เดินตามเดินตาม
ก็อยากไปรับหลานอยู่แต่ไม่เป็นไร
<laughs> แต่ก็อยากดูอยู่แต่ก็อยากรับหลานไม่มันรอคนไข้เคสหนึ่งคนไข้ยังเหลืออีกเคสหนึ่ง
อยากไปรับหลานอยู่แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
หลานก็จะบอกว่าอยากให้ป้าปุ้ยมารับอยู่แต่ไม่เป็นไร
หลานรอก่อน รอป้าก่อนแป๊บนึงเคสหนึ่ง
บ่นละมั้งอันนี้ป้า
อ่าโอเค
ป้าไปเจอเห็นหน้าป้าบ่นละมั้ง
ไม่เป็นไรเขาไม่เหงาเขาอยู่กันเป็นคู่
ไปบ่นละมั้ง
โอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวดูวันหลังน้องปุ๊ก
ขอบคุณครับปั้น
การสับตะไคร้
สับตะไคร้ด้วยนะคะค่ะค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็พี่ช่องพี่โจยมนินทร์นะครับขอบคุณมากครับ
<laughs>